ลุงคอกนี้เป็นอะไรเนี่ยไหน
บ่มีเลย
นี่ก็คือสายใหม่ที่ลุงตีเนี่ยทำมานะฮะ สวัสดีทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาไปเปิดบ่อลับของลุงตีนะครับทุกคนก็เป็นบ่อที่ผมไม่เคยเดินเข้าไปดูเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ทุกครั้งที่มาผมก็รู้สึกได้เลยว่าที่เนี่ยอากาศดีมากแล้วก็สงบมากครับ
ร่วม
โอ้
เออ
มันเหมือนมีเลือดเฮลบอยอยู่ด้วยครับเนี่ย
เออเออมีเลือดเฮบอย
เหมือนมีเลือดเฮลบอยบวกกับไอ้ copper ใช่ปะ
บวก copper แล้วก็บวกไอ้อะไรไอ้เหมือนบวกปลาป่าเธอไอ้ตัวที่แกให้มาไอ้ไอ้สีทองแดงน่ะมันเลี้ยงไม่ค่อยโตนะ
ครับ อ๋อ
เออ
บวกสีหน้าเข้าไปอีก
เออเออสีหน้ากะ อันเนี้ยมันสามชุดสามสายอะบวกมาสามเที่ยวเลยอ่ะ
คือ ครับ
แต่นี่มันมันก็นิ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีเนี่ยอย่างเยอะเลยเนี่ย
เดี๋ยว อ่าครับ
เนี่ยมันนิ่งแล้ว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทวนสายก่อน
นะ
ผมผมขอทวนสายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเอาลงเพจเป็นลูกผสมระหว่าง
เออ
copper
เออ
สีนาค
เออแล้วก็เฮบอย
แล้วก็บวกกับเฮลบอย
เออแค่นั้นแหละอืม
สามสาย เนี่ยออกมาเป็นสีแบบนี้ทุกคน
เออ
คือถ้าใครชอบเดี๋ยวพาไปดูตัวโตเต็มวัยมันก็มีนะครับใครที่ชอบเดี๋ยวเราเข้าไปดูเฮ้ย
เออเออเออ
ลุงคอกนี้เป็นอะไรเนี่ย
อันนี้ไอ้
สีเดียว
ฮะ
สีเดียวปะ
เออสีเดียว
super red super yellow
มันเอามาชุดแรกเลยมันจะเป็น
โอ้
super yellow
โหใช่โอ้เยอะมาก
แล้วมันมันผสมแล้วมันพอพักฟักปุ๊บมันจะเป็นทั้งทั้งไอ้ super red ทั้ง super yellow เลยมันจะเป็นสองอย่างเลย
ครับ ครับ
เออ
โอ้โห
อันนี้พ่อแม่มันแดงชั้นลูกนะ
อืม
ชั้นพ่อเลยแม่เลยเป็นเป็น super yellow
ครับ
ฟักออกมาแล้วมันจะมีแดงมีมีเหลืองพอเอาแดงมาฟักกันมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โหแล้วไอ้บ้าผม
จะได้ไปรอคุณนะ ยุงเยอะตรงนี้
ให้ลูกดกเนี่ยเป็นพันนะจะบอกให้
อืม
มันไม่ใช่แค่นี้ตัวใหญ่ๆอยู่ไว้โน่น เออ ตัวใหญ่ทิ้งไว้โน่น
ฮะ
เยอะเท่าไหร่
เฮลบอย
แต่ชุดนี้โตเนี่ยเยอะเนี่ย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 พวกมันติเนี่ย เนี่ยถ้าชุดนี้โตเยอะเลย
อันนี้เป็นมันติ
เอออันเนี้ยมันติ เนี่ย
ลุงเพาะอย่างบ่อบ่อประมาณเนี้ยลุงเพาะกี่แม่เนี่ยลุง
ไหนอ่ะ
เนี่ยบ่อแบบเนี้ย
บ่อนี้สามแม่
สามแม่
เออ
โอ้ แล้วมันจะได้ประมาณกี่บ่อเนี่ย
ฮะ
มันจะได้มันจะได้ลูกประมาณเท่าไหร่กี่ตัว บ่อหนึ่ง
บ่อนึงอ่ะ
ประมาณกี่ตัว
ไม่รู้ว่าถ้าลุงทำ ช่วงเนี้ยชุดนี้นะถ้าทำเฉพาะแยกแยกไม่ปนเลยนะ
อ่ะ
ไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยขึ้น
โอ้
อ้าว แกไม่เชื่อ ไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยขึ้น
เยอะเยอะเยอะ
ฮะ
เยอะเชื่อเชื่อของพิทัศน์เขาก็ได้สี่ห้าร้อยประมาณนั้น
เนี่ยเออ ฮะ
นี่ก็มันติฮะ
เออนี่ก็มันตินี่แยกตัวเล็กออกไปหมดแล้วเออคือมันปน
โอ้ลุง
มันคือมัน มันชุดเดียวกันแม่พ่อชุดเดียวกันแล้วกับพอใช้ปนกันได้
ครับ
ใช่ไหม
ไปเดี๋ยวไปคัดปลาดีกว่า
เอาไป
ทุกคนตรงนี้จะเป็นโซนปลาสีเดี่ยวนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ นี่จะเป็นโซนปลาสีเดี่ยวอย่างที่เราไปดูตรงเมื่อกี้มันจะเป็นสีเดี่ยวพวก super red super yellow ถูกไหมนี่จะเป็น super yellow ครับที่ขึ้นฟอร์มไว้แต่ไซส์ยังเล็กอยู่นะประมาณ น่าจะเดือนหน้าผมว่าน่าจะใช้ได้ครับทุกคน โห มี super red เหลือไหมไม่มีครับ ที่เหลือมันก็เป็นพวก copper อย่างนี้นะ เนี่ย cop สวยมากนะครับทุกคน cop ออกเป็นคล้ายๆมังกรแดง
แต่อันนี้สายพันธุ์อะไรอะ
เนี่ย อุ้ยอันนี้ marble ขี้ร้าย marble marble ตัวขาวๆไหนเบิ่งดิดึงออกมา
เนี่ยอยู่นี่ก็มีอีก
อืม อันนี้เป็น marble ขอบนะมันจะออกแบบตัวขาวๆอย่างนี้นะครับทุกคน สายนี้ผมก็แทบจะไม่ได้ทำไว้แล้ววันนั้นอัปเดตให้ดูมันเหลือแค่คอกเดียว
มันนี้เอาหมดวะเต้ย นะ
หืม
เอาหมดวะ
สวยอยู่นะตัวนั้นนะ แต่ห่างมันบิน อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เป็นบวกสามสายเหมือนกันใช่ไหมครับลุง
เออ
เป็นซามูไรเอ้ยไม่ใช่เป็นสายอะไรนะสีนาค
เป็น เป็นสีนาคแล้วก็คอปแล้วก็เพย์บอย
บวกคอป บวก เฮลบอย เดี๋ยวนะครับ
ฮะ
ไอ้นี่ก็สวยเนี่ย
นะ
เนี่ยลุง
เออก็นั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้นแหละไหนดูสิ
เนี่ย โตเนี่ย
เอออย่างเงี้ยเยอะ
มีตัวเมียไหมครับ
ตัวตัวเมียตัวผู้ไม่รู้ตัวผู้มั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเยอะเนี่ย
เนี่ยนะ นี่ตัวเมีย โอ้
สีอะไรวะไอ้น้ำหวานอะ
เฮลบอย
เฮบอยเออติดเฮบอยแล้วก็พวกนี้มันจะเป็นไอ้
ครับ
ไหนวะ มันจะเป็นอย่างนี้นี่
อืม ผู้ครับนี่ก็สวยนะครับ
ก็นั่นแหละมันก็ชุดเดียวกันเนี่ยแต่ถ้านั่นมันชุดหลังมันจะสวยกว่านี้อีกอะ
อืม ที่นี่ถ้าใครได้มาจะรู้สึกได้เลยว่าลุงเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ดีมากๆอัธยาศัยดีมากเวลายิ้มก็ยิ้มจนสุดได้เห็นลุงอยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบธรรมชาติสวยๆสงบๆแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับแค่อยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบรู้ว่าตัวเองชอบอะไรอิจฉาลุงมากเลยรู้ไหม